สนุกมาก
สนุกมากไงคะ
เรียนสนุกมากเข้าใจ สนุก สนุกมากหนูชอบวิชาคณิต
ชอบวิชาคณิตวิชาเดียวเหรอคะ วิชาอื่นเหรอลูกอังกฤษ
อืม หนูชอบวิทย์เข้มข้น
อือฮึ
วิทย์เข้มข้น
แล้วอังกฤษอะลูก
อังกฤษก็สนุกนี่ชื่อน่ารักแต่วันนี้หนูไม่ได้เรียนอังกฤษ หนูหนูอยากเรียนวันสุดท้ายไวๆอ่ะวันสุดท้ายมันมีแบบคณิตสองคาบติดเป็นคณิตพื้นฐานแล้วก็ต่อไปเป็นคณิตเข้มข้นเลยอยากเรียน
อืม
แล้วครูบอกว่าอาทิตย์หน้าจะจะเปลี่ยนเป็นทีวีด้วยจะย้ายไปห้องพี่มสองก่อน อันนี้ยังเป็นโปรเจคเตอร์อยู่ แล้วก็ครูบอกว่าอาทิตย์หน้ามีทำแลบด้วย
นะคะลูก
ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ด้วย
เห็นไหมล่ะสนุกไหมคะ
หนูไม่ได้ใช้ค่ะเพราะว่าครูบอกว่าเป็นอาทิตย์หน้า
อืม ทำไมวันนี้ครูเบิร์ตไม่ถ่ายรูป ให้ดูเนี่ย
ครูครูเบิร์ดไม่ได้เข้ามาค่ะครูเบิร์ดเข้ามาดูแค่เรื่องแอร์เฉย
แล้วครูที่ปรึกษาทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ครูที่ปรึกษาไม่ได้อยู่ห้องค่ะ
อ๋อ
เรียนสอนเรียนสอน
อืม